พี่น้องครับเบิ้ง อันนี้คือ ไก่ป่า แล้วว่ะนะครับ เจ้าของผมมันมาพักครับเจ้าของรีสอร์ทเพิ่นว่าเป็นไก่ป่า อ่าได้สอบถามเพิ่น เพิ่นบอกว่ามันมาเองว่าซั่น อืม มันมาเองเพิ่นก็เลยอ้อยไว้ เอาอันเข่าอ้อยไว้มันก็พากันมาพะนะว่า ตัดสุดทำมังเกิดแท้ เบิ่งนี่ครับพี่น้องหลายครับนี่ เพิ่นว่าเป็นไก่ป่า นะครับ ผมถามกับเจ้าว่าได้เลี้ยงบ่เพิ่นว่าบ่ได้เลี้ยง ถามว่ามันไก่แจ้เพิ่นว่าบ่แม่นพะนะ เพิ่นว่า เพิ่น ไก่หมู่นี้คือ มา มาเรื่อยๆแล้วเพิ่นก็เลยเอาเข้าอ้อยไว้ พอเอาเข้าอ้อยไว้ มันก็เลยมาอยู่ พาหมู่มาอยู่หลายนะครับจะพาไปเบิ่ง ชิบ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  มันสิเรื่องคนละบ่ อือฮึ นี่นะครับ บ่รู้ว่า ย้านคนบ่ ดูก่อนนะครับ กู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  นี่พี่น้อง นี่นะครับ เพิ่นบอกว่า เอา เบิ่งใกล้ๆครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่ ผมก็เลยอัศจรรย์ สินี่ ผมมาพักอัน รีสอร์ทครับ พูดนะครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง ไก่ มาจากป่าครับเพิ่นอ้อยเข้าไว้มันก็เลยมาอยู่ อยู่มันก็รู้หูจักความได้ครับมีลูกค้ามาพักมันก็มาแสดงตัวให้ลูกค้าเห็น นั่น แม่นไก่ป่าแท้อันนี้ผมกับเบิ่งบ่เป็นเนาะครับเนาะ อืมพามาฝากให้ท่านเบิ่งครับ อันนี้ อันนี้เป็นไก่อันที่มาแตะป่าบ่ครับ
มันไม่
มันมาเอง
นี่แหละมันนอนนี่แหละยับขึ้น
นอนอยู่ต้นไม้บ่ครับ
นี่ต้นนี่ละ
เพิ่นมาแต่ทางใดนี่ไก่
อันบ้างเลยบุ
โอ
นี่มั้นมีแต่ว่าแพ้อยู่นี่
มามาแพอยู่นี่แล้ว
ครับ แรกมาตัวเถิกตัวนึง
มาตัวเถิกตัวหนึ่ง
ครับ มาผมแล้วเฮียไปวางไว้มันไว้
ครับ
กระโดดเกือบมีตัวเมียมาก
อืมตัวแม่ก็ตามมาอีก
มากับพี่แค่สองตัวละ
ครับ
ตัวแม่น้ำมากเลยมันกัดเสื่องกันก็ออกลูกแล้ว
โอ้นี่มันแพร่บ่ครับอยู่นี่
แม่น
โอ้ บ้านทั้งเฮานี่ใกล้ติดเขากันบ่นี่
มันกับพี่เขาที่ไหนแต่ว่าแถวนี้ยังมีอยู่
ป่า
ไอ้หมาจอกก็ยังมี
หมาจอกก็มี
เนี่ยข้างหลังนี่
ทางหลังนี่บ่ครับ
ครับ กระต่ายมือนี่
เนี่ย
ครับ
โอ้โอ้แสดงว่าของป่าก็ยังมีตัวครับนี่
ครับกระต่าย เห็น จอนฟ้อน
โอ้ โอ้ติดธรรมชาติตัวนี่แหม บ่ได้แท้ พามาเบิ่งไก่ป่า
อันนี้ มีกามากินมันมีจอนฟ้อนมากินมันในซื้อเดี๋ยวมันเลยนั่นไป
เนี่ย
เดี๋ยวย่ำนั่นกับคุณเราไปอยู่ในป่าย่ำหนึ่งเดียวพาลูกย่างออกมา
บ่ครับ อ๋อเดี๋ยวมันคือมันไปกกอยู่พุ่นอยู่ป่าหั่น
พุ่นแล้วจวัดได้ออกลูกออกหยังจงพาลูกย่างออกมา
อ
มากับมีกระต่ายโอ้ยมีอัน
ืม
ไอ้อีกาเนี่ย
ครับ
มีเห็นเนี่ยมากินมันธรรมชาติมัน
มาจิกลูกเขาอะนะ
นั่น
โอ้สุดยอดเลยครับ
กาบักไง
อืม
มันก็สู้แม่มันก็ป้องลูกอยู่เนี่ย ลังเขียวออกมาเก้าตัวสิบตัวเหลือสองตัวก็มี
โอ้คันเฮาก็สิไปเบิ่งก็บ่ได้เนาะมันเป็นธรรมชาติ
บ่แล้ว
โอ
มัน้มากินของมันเอง
ผมก็นึกว่าเลี้ยงไว้ท่าอัน ไทพี่น้องมาพักเบิ่ง
มันมาแล้วก็เลยได้เลี้ยงมันไว้
เจียไว้
ครับ
อืมมีคนมาเคยมาถามซื้อเที่ยวบ่นี่
มี
บ่
ครับเอาให้เพิ่นเที่ยนึง
โอ้
อ่านี่นี่มันไปหลงฟักอยู่ในกรง
เอาบ่ครับ
อ่ามัน
ได้ลูกเลยมันเถอะ
มันไปหลงฟักเพราะมันเข้าไปฟักไปแม่ปุ๊บ
ครับ
มีคนอันลูกค้านี่ละ
อืม
เราอยู่น้ำหนาว
ครับ
แล้วมาพักนี่แล้วอยู่น้ำหนาวว่า เออ ขันสั้นนั้นผมเอาว่าสั้นได้สิบเอ็ดตัว ผมก็ปิดกรงเอาเขาเอาน้ำไว้ให้นั่นไว้มันออก
ครับ ครับ
มันก็จนฟักจนว่ามันฟักได้แล้วแล้วผมก็โทษเราก็มาเอาเราก็ปล่อยไว้ทั้งผู้
อืม บ่ เอาไปปล่อยคือกัน
เราปล่อยไว้อยู่สวนเราเรามีสวนอยู่น้ำหนาว
อืม โอ้ สุดยอดนะครับ มีจอก มีเห็น
อืมมากินธรรมชาติก็มันกินกันเองไม่ได้ว่า
โอ้ แสดงว่าธรรมชาติอยู่นี่ก็ยังพอมีอยู่เนาะครับเนาะ
นี่เว้ยเดี๋ยวยามเช้านี่นก แล้วก็นี่ของจุนี่ก็เลี้ยงงัว
ครับ
แล้วนกกระสาข้อยาวนกนั่นนกนี่มาเต็ม
อืม เป็นธรรมชาติไป
ไปอยู่นี่บ่เฮ็ดบ่ได้นั่นจังซี่เราสามันก็นกมากินปลากินหยังอีก
ครับ ถ้าผู้ใดอยากมา อั่น เยี่ยมชมก็มาพักมาเบิ่ง
ครับ
อืม เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งพู้นล่ะ
นั่นแต่ขาวหมดแล้ว
<laughs> รีสอร์ท ก็ เออ จั่งว่าเห็นผมก็เลยว่า เออ เป็นไก่ป่าแท้บ่ซั้นเดะ
ยามแลงจังจะเบิ่งหัวโจกมันนอนสูงกว่าหมู่
บ่ครับ
อันนี้
ผมนี่ขึ้นนอนเทิงๆเลยว่าซั่นเถาะ นี่ครับรีสอร์ทผมมาพักพี่น้อง เออ เลาก็ดีดี ผมมาพักห้องละห้าร้อยครับ เรือนไม้ เรือนปูนนั่นสี่ร้อย มันกำลัง อืม ไก่ป่าครับ ไก่ป่า ใครยังไม่เคยเห็นไก่ป่ามาดู เอาหลายตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอามาให้ดูไกลๆเออใครโยนบ่ตื่นคนบ่ไหนไก่ป่าแท้ๆหลงมาจากป่านะครับ รีสอร์ทก็เลยเลี้ยงไว้เจียไว้ มันก็เลยพาหมู่มาอยู่ แพร่ลูกแพร่หลานอยู่นี่เลยครับ ก็คุ้นอยู่นี่แหละที่บ้านนี่นี่สิเป็นไก่บ้านเหรอตัวนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เอ่อบ้านฝาง เลยสี่แยกดอนม่วงมากครับสายมือ เป็นโรงแรมนะครับ อยู่ตรงข้ามกับแผ่นปูน ไอ้อิหยังกับเขียวๆนะ เลยสี่แยกดอนโมงมานะครับ จากขอนแก่นมาชื่อเขาหนองเรือ เป็นรีสอร์ท